สวัสดีครับ ใครที่พบปัญหาแบตหมดเร็วนะครับ ออกจากบ้านมาแล้วไม่ได้พก power bank มานะครับ โหลดแอปพลิเคชันที่ผมจะแนะนำวันนี้ไปเลยนะครับ เพราะเพื่อนๆสามารถทำการประหยัดแบตได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คว่ำหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ โหลดจากใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะเราเปิดขึ้นมาครั้งแรกจะเป็นสีส้มนะครับ หน้าที่ของเราก็คือแตะที่ปุ่มนี้นะครับ กลางจอนี่เลยนะฮะแล้วเราก็กำหนดสิทธิ์นะครับ จะต้องทำการเปิดให้ตัวแอปพลิเคชันทำการแก้ไขระบบได้นะครับ กดแตะไปนะครับ อนุญาตแล้วก็กด back กลับมานะครับ หลังจากนั้นเมนูมุมบนซ้ายนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอ่าเบื้องต้นเนี่ยแอปจะตั้งค่าการประหยัดแบตไว้ที่พื้นฐานก็คือ เมื่อหน้าจอปิดนะครับ หน้าจอปิดถึงจะทำการ ประหยัดแบตนะฮะแต่มันไม่ทันใจนะครับ เพราะชื่อแอปนี้ก็คือ ประหยัดแบตเมื่อทำการคว่ำหน้าจอ เพราะนั้นให้เปลี่ยนจาก Screen Off นะครับ กดแตะมาเป็น Flip นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขอื่นๆนะครับ ว่าให้ประหยัดแบตสูงสุดเมื่อแบตเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ว่าจะปิดเสียงไหมปิดบลูทูธปิดสั่นปิดอะไรแต่ละอย่างนะครับอ่าเวลาหน้าจอหรือความสว่างก็ยังได้ แต่ในที่นี้คลิปผมจะเอาแบบตั้งค่าง่ายๆ เอาค่าพื้นฐานที่เราโหลดแอปมาเนี่ยครับอ่าเนี่ยนะครับพอตั้งเป็น Flip แล้วนะครับอ่า เราสามารถทำการย่อแอปพลิเคชันไปได้เลยนะครับ แล้วก็แอปมันจะทำงานทันทีนะครับ เพียงตั้งค่าอ่าเดี๋ยวผมจะลองคว่ำหน้าจอนะครับ ไม่นานนะฮะเพื่อนๆรอสักประมาณ ห้า วินาทีนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะรอสัก ห้า วินาทีนะโอเค สมมุติว่าครบแล้วนะฮะห้าวินาทีนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาเห็นไหมฮะ แบตก็จะประหยัดทันทีนะครับ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยมันดับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะ ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆตั้งล็อกหน้าจอไว้เท่าไหร่เห็นไหมฮะประหยัดแบตทันทีนะครับอ่าเราก็สามารถกดแตะหน้าจอให้มันเปิดขึ้นมาหรือ unlock หน้าจอขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปตัวหนึ่งที่จะช่วยประหยัดแบตได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ เพียงแค่เราคว่ำหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ